วันนี้ก็ อะไรนี่ ฮะ
พริกเกลือครับ
พริกเกลือ มะขามแช่อิ่มนะครับผมจากโคราชเลยด้วยนี่
จากโคราชครับ
จากโคราชเลยเนาะแม่ใหญ่อะไรทำนะแม่ใหญ่
แม่ใหญ่นางครับ
แม่ใหญ่นางเนาะ
หรืออีกชื่อหนึ่งแม่ใหญ่ตาดำ
แม่ใหญ่ตาดำนะ มันมีความไหมเนี่ยลูกพี่ <laughs> เสริมกลิ่นอะไรกินนั่นแหละกูว่า อ่ะ มาครับ มาครับความน้ำกันครับ มันยังมาตายคุบทันไหมล่ะ
อืม
แต่ดีนี่ โอ้กลัว โอ้กลัว แช่อิ่มนะครับ
เป็นมะขามแช่อิ่มครับ จากโคราชครับ ของแท้กระปุกยังหลักฐานกระปุกยังมีอยู่เลยครับ
ทำขายไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เอา
เอาไปแจกกิน
มา กินหลายคนนะครับ กินทั้งหมด4 คนมาเนี่ย น้องปูประสงค์บอกนำ รู้จักไหมดูยายแจ๋ว ฮะ
รู้จักพองกระทอง
ไหม พี่ชายชื่อเป้น่ะ
ชื่อจริงก็ชื่อว่าน้องแป๊ะ น้องปูบอกโอ้ยเราต้องไป น้องไม่ยังใส่เกลือ
อร่อย
รสดีด้วยเว้ย
รสดียี่ห้ออะไรวะโคตรแซ่บเลยเนี่ย โคตรแซ่บเลยเนี่ย
โฆษณาเรา
เอาเนี่ยเอาดีละ
อมเลย อมไม่เลย ขอบคุณแม่อะไรนะ
แม่นางครับ
แม่นางนะครับ ที่ทำมาให้กินมั้ย ถึงว่าไม่ได้เอาลงมาทีมันอร่อยนี่เอง
บอพี่ลืม
ไม่ได้กินเลยครับลืม
พากันลืม ใส่ตู้เย็นไป
ของแสบแล้วก็เน่าทิ้งมันเท่านั้นเลย
บอมันเอาแช่ไว้ได้นาน
โทรหาแม่แม่โทรมา
นะ
แต่ว่ามันจะไม่ถ้าแช่ไว้นานมันจะไม่กรอบแล้ว
เมื่อคืนเนี่ย จนแม่บอก เมื่อไรมันจะเอาไปแจกเขากิน
เดี๋ยวไปกินเองใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้กินครับลืม
กินข้าวครับ บอก แบบนะกินข้าวเนาะ ตัว อร่อย สุด
กลับ
จับ
เริ่มเข็ดฟันแล้วผม ก่อนใหญ่
มันมีอีแช่อิ่มเหรอ
ครับ
ที่จออิ่มมาเหรอ
ใช่อิ่ม ผมไม่รู้เขาทำไง
สุดยอดเลย เข้าใจอยู่ เริ่มอิ่มแล้วนะ อันหนาเรื่องหลัง เห็นหนาเลิกลักเลิกลักเนี่ย มันคนเมาเหล้ารอ
<laughs> หาทางออก
เอาถ้าเขาโย่อยากกินอะไรแก้วเนี่ย แก้วเนี่ยไม่อยากกินนะโอ้ โอเค เอาพอแซ่บพอนัวพอเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ